สวัสดีครับ ผมจิรเดชรถบ้านนะครับผมวันนี้นะครับมานำเสนอรถแต่งสวยๆหล่อๆอีกเหมือนเดิมนะครับผมคันนี้นะครับเป็น Honda Accord นะครับโฉม Gen 8 นะครับผม ตัวรถเป็นรุ่นท็อปนะครับ 2.4 Navigator นะครับ แต่งให้พร้อมใช้เลยนะครับผมเอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ชุดแต่ง MUGEN รอบคันนะครับ ล้อแม็กขอบ 20 นะครับล้อแท้นะครับ สีสันรอบๆตัวรถ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ยแต่งหล่อพร้อมใช้เลยนะครับ ตัวรถใสๆ clean ๆเลยนะครับ ตัวถังสวยนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่เคยติดแก๊สนะครับ สวยๆเลยนะครับ ท่านใดหาไปใช้งานคันนี้การันตีนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับผม ภายในได้เบาะหนังแท้เดิมโรงงานนะครับ ไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับ แผงประตูสวยนะครับ ผ้าหลังคาสวยนะครับ เบาะหนังแท้นะครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ผมใช้งานได้ปกตินะครับ คอนโซลสวยหมดนะครับ แอร์เย็นนะครับ พวงมาลัย multifunction cruise control ใช้งานได้หมดนะครับ เกียร์ paddle shift นะครับ บวกลบซ้ายขวานะครับ ปรับที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ ม่านหลังไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ เอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ใช้งานได้เลย หลังคาสวยๆใสๆนะครับ บางๆนะครับ ไฟหน้าไฟตัดหมอกใสๆนะครับ ครับเราลองดูห้องเครื่องกันนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่มเรียบนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับเครื่องแห้งๆนะครับ ซีลต่างๆอะไรทุกอย่างเก็บมาหมดแล้วนะครับผม นะครับ เอาไปใช้งานได้เลยภาษีพรบ ประกันชั้น3ยังไม่หมดนะครับ กลางปี68นะครับ สำหรับ ACCORD Gen 8 คันนี้นะครับราคาเปิดไปที่ 259,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมก็เรียนเชิญนะครับที่เต็นท์จิรเดชรถบ้านตลาดรถยนต์ดีชัวร์นะครับถนนกาญจนาภิเษกนะครับล็อก B1 หรือว่าโทรนะครับ 0924604256 นะครับหารถสวยๆไว้ใช้งานผมการันตีครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ